สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy เองนะคะ วันนี้ MeeOy มีเมนูปลาร้าสับทรงเครื่องผัดสุกมานำเสนอ เป็นเมนูโปรดของ MeeOy เลยค่ะ MeeOy จะทานร่วมกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หรือจะทานร่วมกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ค่ะ โดย MeeOy จะมีผักข้างเคียงร่วมด้วยนะคะ จะเป็นผักสด ถ้าหากท่านผู้ชมชอบผักต้มสุกก็นำมาทานเป็นผักข้างเคียงได้เช่นกันค่ะ MeeOy จะมีปลาหลดแดดเดียวนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีปลาชนิดอื่น หรือท่านผู้ชมจะมีไข่ต้มร่วมเข้ามาด้วย ท่านผู้ชมสามารถจัดตามใจชอบได้เลยค่ะ ก่อนอื่น MeeOy ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ MeeOy ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีปลาร้าสับนะคะ 700 กรัม ตะไคร้หั่น 150 กรัม ข่าแก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 150 กรัม กระเทียมหั่นนะคะ 50 กรัม หัวหอมเล็กหั่น 150 กรัม กระชายหั่น 100 กรัม พริกป่น 40 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม มะขามเปียกแบบเข้มข้นนะคะ 175 กรัม ใบมะกรูดหั่นฝอย 10 ใบ น้ำปลาร้าต้มนัวนะคะ 45 กรัม ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ MeeOy ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เติมข่าแก่ 150 กรัม ตามด้วยตะไคร้หั่น 150 กรัม ทำการผัด 2 อย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ผัดสักพักหนึ่งนะคะ ให้2อย่างเขาเข้ากันดีแล้ว MeeOy เติมกระชาย 100 กรัมลงไป และผัดทั้ง 3 อย่างนะคะ ให้เข้ากัน หลังจากนั้น MeeOy เติมหัวหอมเล็กนะคะที่หั่น 150 กรัม MeeOy จะไม่หั่นบางนะคะ หั่นแค่พอให้เขาสุกง่ายๆ และเติมกระเทียมนะคะ 50 กรัมลงไป เป็นกระเทียมที่หั่นไม่บางเช่นกันค่ะ MeeOy ไม่มีกระเทียมไทยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมไทยนะคะ เพราะกระเทียมไทยจะมีความหอมมากกว่าค่ะ และข่านะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมใช้ข่าแก่นะคะ ข่าแก่เขาจะมีความหอมมากกว่าข่าอ่อนนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ คนส่วนผสมทั้ง 5 อย่างหรือทำการคั่วนะคะ ไปเรื่อยๆประมาณ 40 นาที จนกว่าส่วนผสมสุกและมีกลิ่นหอม จนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเขาแห้งนะคะ เมื่อส่วนผสมแห้งได้ประมาณนี้แล้วนะคะ MeeOy ปิดไฟตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้น MeeOy จะนำส่วนผสมนะคะ ไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะ MeeOy จะปั่นไม่ละเอียดมากนะคะ ที่ MeeOy ไม่ปั่นละเอียดมาก เพราะว่า MeeOy ต้องการรสสัมผัสของสมุนไพรทั้ง 5 เวลาทานปลาร้าสับนะคะ MeeOy ว่าอร่อยกว่าค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบแบบละเอียดก็สามารถปั่นละเอียดได้เลยค่ะ MeeOy จะปั่น 2 รอบนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นของ MeeOy เล็ก ถ้าหากเครื่องปั่นของท่านผู้ชมสามารถใส่ส่วนผสมของสมุนไพรทั้ง 5 ได้หมดก็ปั่นครั้งเดียวก็ได้ค่ะ หลังจากที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ MeeOy ตักใส่ชามและพักทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปจะไปลงมือปรุงปลาร้าสับทรงเครื่องกันนะคะ MeeOy เทปลาร้าสับลงไปในชามผสมนะคะ 700 กรัม ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มนะคะ ที่มีการปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้ำปลาร้าต้มนัวนะคะ ที่MeeOy เพิ่มน้ำปลาร้าต้มนัวลงไป เพราะว่าMeeOy ต้องการให้ปลาร้าสับนะคะ มีความนัวมากยิ่งขึ้น และMeeOy ก็เติมสมุนไพรนะคะ ทั้ง 5 ที่ปั่นเมื่อสักครู่ลงไป และคนส่วนผสมให้เข้ากัน น้ำปลาร้าต้มนัวนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำปลาร้าต้มนัวที่ท่านผู้ชมต้มเองก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ MeeOy จะเติมน้ำมะขามเปียก MeeOy ใช้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ 175 กรัม ท่านผู้ชมสามารถทยอยเติมทีละหน่อยก็ได้นะคะ เติมไปแล้วชิมไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 กรัม พริกป่น 40 กรัม ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ MeeOy จะใส่ใบมะกรูดซอย 10 ใบลงไปนะคะ แต่MeeOy จะใส่ไม่หมดนะคะ จะเหลือไว้นิดหน่อยไว้สำหรับตกแต่งหน้าเวลาจัดใส่ชามนะคะ หรือจัดใส่ถ้วยค่ะ หลังจากที่MeeOy ได้ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้ว MeeOy ก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ MeeOy ตั้งกระทะค่ะ ยังไม่เปิดไฟนะคะ MeeOy จะตักส่วนผสมของปลาร้าสับลงไป หลังจากนั้นMeeOy เปิดไฟใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ และคนส่วนผสมนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ MeeOy จะใช้เวลาในการผัดหรือคนส่วนผสมของปลาร้าสับนะคะ ประมาณ 20 นาที หรือคนจนสุกแห้ง จนกว่าท่านผู้ชมพอใจเลยค่ะ ให้ท่านผู้ชมนะคะทำการผัดหรือคนส่วนผสมแบบนี้นะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้ปลาร้าสุก แล้วก็มีสีสวยเสมอกันค่ะ หลังจากที่MeeOyได้คนส่วนผสมของปลาร้าสับสุกแห้งตามที่MeeOyพอใจแล้วนะคะ MeeOyปิดไฟค่ะ ตักใส่ชามนะคะ และพักทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากนั้นนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใส่ในขวดโหล หรือภาชนะที่มีฝาปิด และนำแช่ตู้เย็นสามารถทานได้เป็นเดือนเลยค่ะ MeeOyต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอMeeOyตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดMeeOyต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ